สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้เราจะต้มเปรตปลาไหลนะคะแม่แม่ นี่ใบมะขาม อันนี้เป็นตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ ขมิ้นนะคะ พริก กระเทียมหอมแดงนะคะ เอาใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาใบมะขามใส่หม้อก่อนค่ะ หม้อก็เริ่มร้อนแล้ว นี่นะคะ ใบมะขาม ใส่ใบมะขามหนึ่งกำนะคะ ต้มให้เปื่อยๆค่ะ ต้องตำค่ะพี่น้อง แต่ตะมักบางคนก็ตำ อันนี้แม่ไข่ต้มมาเลย ต้มให้เปื่อยๆก่อนนะคะ นะพี่น้องตำพริกค่ะ ยานเผ็ด พริกเผ็ดแห้ง ใส่ขมิ้นนะคะ ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ใส่ข่านะคะ ปลาไหลเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างแล้วค่ะ ทำความสะอาด ใส่หอมแดงด้วยนะคะ หอมแดง ใส่หอมแดงกระเทียมแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือ ต้มใบมะขามให้เปื่อยก่อนค่ะพี่น้อง มันจะได้สมๆ ต้มเปรตปลาไหลนะคะ ตำให้ละเอียดก่อนพี่น้อง ตำยาก พริกตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาพริกใส่ก่อน เอาพริกใส่ ตามด้วย ผงนัวพี่น้อง ผงชูรส รสน้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ นัวนัว นัวนัวมันจะเข้มเนาะ แล้วก็ปลาไหลนะคะ นี่พี่น้องปลาไหลก็ใส่ทั้งตัวเลยค่ะ ต้มเป็ดปลาไหลนะคะ ไหลนานี่สิแซ่บค่ะมัน นี่นะคะแม่แม่ เป็นต้มเป็ดปลาไหล เครื่องหลายแห้ง กัดข้าว เครื่องบ่หลายก็สิข้าว แต่ว่ากระล่างเอาน้ำข้าวออกหมดแล้วล่ะค่ะ นี่พี่น้องหน้าตา ต้มเป็ดปลาไหลนะคะ หอมแล้ว เดี๋ยวสิไปหาเก็บ ผักอีตูใบกะเพรามาใส่เนาะค่ะผักอีตู ใส่ใบแมงลักก็ได้นะคะใส่ใบกะเพราก็ได้นะคะแม่แม่ ต้มเป็ดปลาไหลเดือดๆเลยค่ะ ต้มให้เปื่อยๆเนาะค่ะ ผักอีตูพี่น้องนี่ผักอีตู นี่นะคะหน้าตา ต้มเป็ดปลาไหลนะคะแม่แม่ ใบกะเพราบ่มีหลาย ใส่ผักอีตูค่ะแซ่บแล้ว กินข้าวด้วยกันนะคะ มาพี่น้องกินต้มเป็ดปลาไหล
อ่า มาครับ
นี่หน้าตา
เร็วเร็ว
เต็มถ้วย แซ่บบ่
เสียบ
ต้มเป็ดปลาไหลนะคะ
เจ็ดด้วยดิ
คนเพิ่นต้องต้มเป็นโตจังซี่ล่ะเขาก็จักในว่าเนาะแถวไปทั้งหมดนั่นติ <laughs> ใส่ถ้วยหมดบ่ จักตอนนั้นตัว ต้มไปเปื่อยเนาะค่ะ เปื่อยบ่
เปื่อยอยู่
แตกดีอยู่เป็นตาเปื่อยอยู่ กินข้าวน้ำกันค่ะต้มเป็ดปลาไหลนะคะแม่แม่
อืม
อืมกินน้ำลายทวนๆเลย แซ่บหลาย
อืม อืม
แซ่บบ่
ครับ
เนื้อนี่สิแซ่บเนาะเนื้อแซ่บกว่าปลาอย่างอื่น
อืม
บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ คนก็กินบางคนก็บ่กิน
อืม
แต่ว่าอยู่นี่ก็ราคาก็สูงอยู่ บ่แม่นร้อยห้าสิบพุ่นติ
โลตัวไหน
ช่วงนี้สิมันสิแซ่บ
ครับ
อันนี้ไข่เค็มเฮ็ดเองค่ะ พร้อมกินแล้วไข่เค็มพอดีกิน ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ